สวัสดีจ้า มื้อนี้แนนสิมารีวิวอาหารเสริม venita ACNO-9 เด้อจ้า เป็นอาหารเสริมช่วยลดสิว บ่ให้เกิดสิวซ้ำเด้อจ้า ตัวนี้แนนก็ไปเห็นรีวิวใน YouTube เด้อจ้า เพิ่นว่าดีกันหลาย แนนก็เลยเอามาลองสองกระปุกจ้าทุกคน ก็มาเบิ่งกันเด้อจ้าว่าผิวหน้าของแนนเนี่ยมันสิดีขึ้นบ่ กะอันนี้เป็นการรีวิวส่วนโตเด้อจ้า ขึ้นอยู่กับสภาพหน้าของแต่ละคน ของแนนเป็นคนหน้ามันตรงทีโซนเด้อจ้า แห้งตรงขอบหน้า อันนี้ก็เป็นคือรับประทานไป 1 อาทิตย์เด้อจ้า ก็หน้าก็ยังดีอยู่เด้อจ้า ก็มีสิวประปรายเด้อจ้า พอทานไป 1 อาทิตย์เนาะจ้า อันนี้คือทานไป 2 อาทิตย์เด้อจ้า เห็นว่าสิวนี่เริ่มขึ้น ก็บ่รู้ด้วยสาเหตุอิหยังเด้อจ้า สิวนี่เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ตรงหน้าแก้ม ตรงหน้าผาก ตรงคางเด้อจ้า พอมันเริ่มขึ้นเรื่อยๆ เด้อจ้า แนนน่ะก็เลยอยากทาน 2 เม็ดก่อนนอนเนาะ เพื่อที่สิให้มันผลลัพธ์แบบว่าสิวมันลดลง แต่ว่าข้อเสียคือเจ็บคอตอนกลางคืนแรงมากเลยจ้า ฤทธิ์ยามันแรงเนาะ แล้วก็บ่ได้มีผลต่อสิวเลยจ้า สิวก็ยังขึ้นอยู่ปกติเลยเนี่ยจ้า แฮ่งขึ้น ขึ้นคักกว่าเก่าเลยจ้า เนี่ย หน้าแก้มอะขึ้น ขึ้นเยอะมากเด้อจ้า ทั้งคางนำหน้าผากเนี่ยก็ขึ้นมาเรื่อยๆ เด้อจ้า บัดทีนี้ก็เลยเหลือ 6 เม็ดสุดท้าย เหลือ 6 เม็ดสุดท้ายก็เลยลองกินคืนละเม็ดก็พอ ปรากฏว่าเจ็บคอน้อยลงเด้อจ้า ก็เลยคิดว่าฤทธิ์ยามันแรงโพดเด้อจ้า แต่ว่ากินก็บ่มีผลหยังเด้อจ้า สิวก็ขึ้นคือเก่า เบิ่งโลดจ้า กินหมดแล้วสองกระปุก สิวก็ขึ้นคือเก่า สิวขึ้นซ้ำ ตรงคิ้วนี่แฮ่งขึ้นซ้ำดู๋ ก็บ่เข้าใจคือกัน โอ้ย เสียดายเงินคัก หน้าเฮานี่มันบ่มีผลหยังเลยจ้า ก็มารีวิวให้คนพี่น้องเบิ่งส่ำนี้ล่ะจ้า คันผู้ใดสิซื้อก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อจ้า